สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ทางร้านพระบ้านพระบูชา เป็นคลิปเปิดสั่งจองหมากทุย รุ่นมหาเศรษฐี หลวงพ่อเมียนกัลยาโณ วัดจะเนียงวนาราม จังหวัดบุรีรัมย์วัตถุประสงค์เพื่อใช้สำหรับบูรณะปฏิสังขรณ์เสนาสนะต่างๆภายในวัด เมื่อกล่าวถึงหมากทุยที่มีชื่อเสียงที่สุดก็คือหมากทุยหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง หมากดีที่วัดหนัง1 ใน 9 เครื่องรางสถานแผ่นดิน ต้นกำเนิดหมากทุยก็มาจากหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง หลวงปู่เอี่ยมใช้หมากทุยจากต้นหมากที่ยืนตายพราย โดยให้ลูกศิษย์ขึ้นไปเอาลูกหมากที่ตายพรายลงมา โดยให้หันหน้าไปทางทิศตะวันออก ขณะปีนขึ้นไป โดยสอนคาถาให้บริกรรมขณะปีน ครั้นพอถึงยอดต้นหมากแล้ว จะไม่ให้ใช้มือเด็ด แต่จะให้ใช้ปากคาบลูกหมากลงมาเมื่อได้ลูกหมากตายพรายแล้ว ก็จะเปิดจุกด้านบน คว้านเอาเนื้อหมากด้านในออก จากนั้นใช้กระดาษสาลงพระนามของพระพุทธเจ้า ด้วยอักขระบาลี และบริกรรมคาถากำกับ ก่อนนำกระดาษสาบรรจุลงในลูกหมาก และนำชันโรงใต้ดินมาปิดทับให้แน่น เป็นอันเสร็จพิธี หมากทุยหลวงปู่เอี่ยม ถือเป็นเครื่องรางชิ้นหนึ่งที่สร้างมาจากวัตถุที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติหลายชนิดนำมาประดิษฐ์ขึ้นให้มีรูปลักษณ์อันโดดเด่นถือเป็นภูมิปัญญาที่ล้ำเลิศของหลวงปู่เอี่ยมที่คิดค้นนำสิ่งของตามธรรมชาติที่หาได้โดยง่ายในสมัยนั้นมาทำการลงอักขระเลขยันต์เพื่อให้บรรดาลูกศิษย์ได้มีไว้ใช้ติดตัวป้องกันภยันตราย จากตำนานการสร้างหมากทุยหลวงปู่เอี่ยม สู่การสร้างหมากทุยหลวงพ่อเมียนกัลยาโณจะสร้างในรูปแบบเดียวกัน หลวงพ่อเมียนพระเกจิสายมนต์เขมรโบราณชั้นสูง ท่านเก่งด้านเวทมนต์คาถาอาคมเป็นที่สุดไม่เป็นสองรองใคร ท่านได้ศึกษาวิชาอาคม เวทมนต์ต่างๆ จากพระอาจารย์ฝั่งกัมพูชาถึง 12 ท่าน ปัจจุบันท่านมีชื่อเสียงโด่งดังมาก ในภาคอีสานตอนใต้ และถือว่าเป็นสุดยอดเครื่องรางชั้นยอดของหลวงพ่อเมียน ที่ปลุกเสกด้วยมนต์เขมรโบราณชั้นสูงพันปี พิธีพุทธาภิเษกปลุกเสกวันเสาร์ที่ 24 กุมภาพันธ์ 2567 อธิษฐานจิตปลุกเสกเดี่ยวโดย หลวงพ่อเมียนกัลยาโณ ณ วัดจะเนียงวนาราม จังหวัดบุรีรัมย์ปลุกเสกพร้อมวัตถุมงคลหลายรุ่น ท่านปลุกเสกด้วยมนต์เขมรโบราณชั้นสูงพันปีอย่างเข้มขลัง ร่วมบุญเช่าบูชาจะสร้างน้อยแค่ 350 ลูก บูชา 1 ลูก ลูกละ 350 บาท จัดส่งฟรีแบบเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่ม ไม่ว่าจะอยู่บนเกาะหรือว่า 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้หรือพื้นที่ห่างไกลบนเขาบนดอยก็ไม่มีบวกเพิ่ม ส่วนรอบการจัดส่งสถานะของตัวนี้มีพร้อมส่ง สั่งวันนี้สามารถจัดส่งได้ทันทีของมาถึงเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูรูปตัวอย่างกัน ด้านในหมากทุย บรรจุตะกรุดกระดาษสาที่ท่านลงอักขระเลขยันต์ณปัทมังเป็นหลักใหญ่ ประกอบด้วยหัวใจพระรัตนตรัยคือมะอาอุ และพระนามย่อพระเจ้าห้าพระองค์คือนะโมพุทธายะ และหัวใจมหาอุดคือ อุดทังอัตโท ลงในกระดาษสา ด้านนอกถักด้วยเชือกหุ้มคลุมทั้งลูก ลงรักดำ ด้านหน้าปิดทองแท้ ด้านหลัง ลงยันต์ รึรือ ช่วยเรียกโชคลาภ เรียกทรัพย์ หมากทุย ทุกลูกมีหมายเลขกำกับทุกลูก มีตั้งแต่เลข 1 ถึง 350 เพราะว่าสร้างน้อยแค่ 350 ลูก อานุภาพของหมากทุย พกติดตัวจะช่วยป้องกันภยันตราย เป็นมหาอุด คงกระพันชาตรี แคล้วคลาดปลอดภัย และสามารถป้องกันภูตผีปีศาจ อีกทั้งแก้ปีชง เสริมดวง หนุนดวง และช่วยเรียกโชค เรียกลาภ เรียกทรัพย์ แก่ผู้ที่มีไว้ครอบครอง ให้หมั่นท่องพระคาถาพระเจ้าห้าพระองค์ว่า นะโมพุทธายะ อยู่เสมอๆ และอานุภาพเด่นชัดในด้านทางอยู่ยงคงกระพันชาตรี ชนิดที่ว่าแมลงวันไม่กินเลือด ถือว่าเป็นสุดยอดเครื่องรางชั้นยอดของหลวงพ่อเมียนที่ปลุกเสกด้วยมนต์เขมรโบราณชั้นสูงพันปี ถ้าหากใครสนใจติดต่อเบอร์ 0942394924 0942394924 หรือว่า Line ID เป็น Line แอด @pbpb4289 @pbpb4289 หรือถ้าใครแอด Line แอดไม่เป็นให้สแกน QR Code ตรงหน้าจอนี้ พอสแกน QR Code มันจะขึ้นลิงก์ให้กดไปตามลิงก์ ลิงก์จะพาไปที่ Line แอดของร้านพระบ้านพระบูชาให้กดเพิ่มเพื่อน แล้วสามารถที่จะพูดคุยสั่งจองทาง Line แอดได้เลยง่ายนิดเดียว ช่วงเวลาในการติดต่อที่สะดวกโทรได้ตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 4 ทุ่ม โทรได้ทุกวันไม่มีวันหยุด และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของช่องพระบ้านพระบูชาไว้ กดติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่ง รูปกระดิ่งจะเป็นการแจ้งเตือนเวลามีคลิปพระใหม่ๆลงไปแล้วจะเห็นก่อนใครๆ อย่าลืมกดติดตามกันไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ